สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไทบ้านพาป่วง พามาเบิ่งตลาดเช้าอยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นโซนพวกอาหารเช้านะคะ ที่เขาทำสำเร็จแล้วเนาะค่ะ ไก่นึ่ง พวกไก่พะโล้นะคะ กับข้าวที่เขาปรุงสุกแล้ว อันนี้ก็พวกแกงค่ะ แกงลาวๆ เนาะค่ะ พวกแกงไก่ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มแบบนี้ค่ะ สุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ พวกปิ้งปลา อันนี้ก็หมกปลาเนาะค่ะเนาะ หมกไก่ นี่ก็พวกหมกไข่ปลา พวกอุไข่ปลา พวกลาบไก่ แกงจืด มีเบิดค่ะ พวกต้มยำ แกงส้ม ฮ้อนๆ ค่ะ อันนี้นี่ประมาณตี 4 เลยค่ะ พวกอาหารปิ้ง ปิ้งทอด แล้วก็พวกข้าวจี่ค่ะ น้ำพริกก็มี พวกแจ่วปลาแดกนะคะ เขาตำขาย พวกไข่ต้ม อันนี้ก็พวกเป็ดพะโล้ค่ะ เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ นี่ก็พวกปิ้งไก่ พวกที่บ่ทันได้ย่าง อันนี้คือพวกที่ย่างแล้วเนาะค่ะ แล้วก็พวกแม่ค้าเขาก็รับไปขายตามหมู่บ้านอีกนะคะ อันนี้ก็ขายส่งเนาะค่ะ ตลาดใหญ่ตรงนี้ก็ขายส่งให้แม่ค้ารายย่อย รับไปขายต่ออีกค่ะ ปิ้งก็ยังบ่สุกเนาะค่ะ พวกหม่ำค่ะ หม่ำเนื้อ หม่ำหมู อันนี้ก็พวกโซนผักเนาะค่ะ แข้ง มะเขือ มะฮุ่ง ดอกแค ตะไคร้ ดอกอัญชัน มีเบิดค่ะ เป็นผักพื้นบ้านบ้านเฮาอะนะคะ ไทบ้านเพิ่นก็เอามาวางขายเนาะค่ะเนาะ มะกอก มะกอกอ่อนเนาะค่ะ ใส่ตำบักหุ่ง มะกอก กะปู หัวหอยเชอรี่ต้มนะคะ พวกเครื่องตำบักหุ่ง ตำซั่วนะคะ พวกหน่อไม้เห็นไหมคะ ไปใส่ ให้แม่ค้าพวกร้านตำบักหุ่งมาซื้อไป นี่ก็พวกของหวาน ลอดช่อง ปาท่องโก๋ หยังแบบนี้นะคะ ขนมตอนเช้าๆนะคะ นี่ก็พวกถั่วต้ม ขนมตะโก้ วุ้นเนาะค่ะ แล้วก็ขนมสั้น อันนี้ก็ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวสังขยานะคะ แม่ค้าก็มีหน้าที่ตักๆใส่ใบตองแล้วก็พวกแม่ค้าอันต่อเขาก็มานั่งมกเอาเองเลยค่ะ อันนี้ก็ไข่ผำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ผำบอก นี่ก็ผักนะคะ ผักสด พวกแตงกวา หมากงูเงี้ยวเนาะค่ะ หมากมะระ มีเบิดล่ะค่ะ ผักสดพร้อม มะเขือ แล้วก็มะเขือเทศน้อยนะคะ มะเขือเทศที่ใส่ส้มตำหน่วยน้อยๆส้มๆนะคะ แซ่บเด้มะเขือเทศอันนี้ แล้วก็มะเขือเทศแบบใหญ่นะคะ หมากพริก หมากนาว เนี่ยก็ผักค่ะ ผักโซนผักเนาะ พวกนี้ก็ผัก มีทุกผัก มีทุกผักค่ะ ผักพื้นบ้านเฮาล่ะ ผักกินกับลาบกับป่น มีเบิด หลายร้าน กุ้งเต้นค่ะ นี่ก็ผัก บ่แม่นผักไหม อันนี้ก็คือปลาน้ำโขง ปาด อึ่งพุ้นนะคะ สองกะละมังพุ้น เต้นอยู่ดองๆอยู่อึ่งก็ได้ นี่ก็พวกปลานิลค่ะ ปลานิลก็ถืกเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้นะ โลละ 50 60 ตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะ มันบ่ค่อยมีคนเข้าย่างตลาดนะคะ ปลาดุก แบบที่เขาคั่วให้แล้วนะ เสียบไม้ กับแบบที่ยังเป็นตัวเป็นๆอยู่นะคะ พวกแม่ค้าเขาก็รับไปแล้วก็เอาไปย่างอีกต่างหากค่ะ มีพวกที่ย่างอยู่แล้วก็มี แล้วแต่ไผสิเอาแบบใดเนาะค่ะเนาะ ปาด ปลา นี่โตห้าวแขนนี่ แม่ใหญ่นี่ก็บ่ย้านฮอด มันปักมือเนาะ โอ้ย เงี่ยงมันปักมือเด้อนะ สงสัยเราเชี่ยวชาญแล้วนะ นี่คือโซนพวกอาหารสดค่ะ พวกปลาพวกไก่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไก่กับขาซี่กับซากอยู่ค่ะ เหลืองเออเฮ้ออยู่ มันเป็นไก่แบบใดคะ เหลืองๆ นี่ เขาทาสีหรือว่ามันเป็นสีของมันเอง เหลืองดีแท้ นี่ก็ไส้กรอกแล้วก็เนื้อหมูค่ะ สดๆ เนื้อหมูเพิ่นกะ กว้างค่ะตลาดเขานะ แต่ว่าเพิ่นกะบ่ค่อยมีคนหลายปานใดดอกค่ะ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ช่วงที่มาย่างตลาดนี่มันประมาณตี 4 ค่ะ ตี 4 แม่ค้าก็ยังมาบ่เบิด คนซื้อก็ยังมาบ่หลาย เทิงมันก็ช่วงโรคโควิดเนาะค่ะเนาะ เขาก็เว้นช่วง บ่ค่อยแห่กันมาปานใด พวกไก่ พวกเนื้อ พวกหมูอยู่แถวนี้ค่ะ อยู่โซนนี้หมดเลย อันนี้ก็พวกของลูกชิ้นของซีพีหยังแบบนี้นะคะ ปลาร้า ปลาร้าปลาแดกเขานะคะ มีทุกยี่ห้อ สิเอายี่ห้อใดให้ว่า มีเบิดค่ะ นี่ก็พวกข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้น เส้นขนมจีนเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นโซนๆ ไปค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีแผ่นผ้ายางกั้นระหว่างคนซื้อกับคนขายเด้อค่ะ ก็ยังอันนั้น เกี่ยวกับโรคอยู่นะคะ ป้องกันเกี่ยวกับโรคโควิดอยู่ค่ะนะคะ ตลาดกว้างมากค่ะ